เลยครับ นะครับตามกฎหมายไม่ได้เลยนะครับไม่สามารถจะไปเรียกค่าเสียหาย5 ล้าน10 ล้าน2 ล้านเนี่ยไม่ได้เลยอันนี้คือหลักกฎหมายนะ เรียกไม่ได้ นะเพราะมันเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมอันดีของประชาชน นะครับไม่ใช่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นเราเรียกอะไรไม่ได้ คราวนี้สมมุติว่า นะผัวเรานอกใจเราแล้วไปมีความสัมพันธ์ ไปคุยไปอะไรยุ่งเกี่ยวกับหญิงอื่น แล้วเราจะใช้สิทธิ์อะไรตามกฎหมายได้ไหมไม่ได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปเรียกเงินเรียกทองล่ะ นะครับก็เรียกเงินเรียกทองถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายยินยอมตกลงกันให้ มันก็เป็นเรื่องความสมัครใจ นะครับเป็นเรื่องความสมัครใจนะครับนะที่จะให้เงินให้ทองกันนะครับนะเช่นไปเรียก5 ล้านต่อรองเหลือ2 ล้านอันนี้ก็เป็นเรื่องความสมัครใจก็ว่ากันไป ก็จบไปแต่ถ้าเกิดว่า นะเราไปข่มขู่ผู้หญิงคนหนึ่งนะสมมติเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยแล้วเราก็บอกว่า เนี่ยคุณมายุ่งกับผัวฉันนะ ถึงแม้ไม่มีทะเบียนสมรสเนี่ยแต่ฉันมีความเสียอกเสียใจฉันขอสัก5 ล้าน นะถ้าเธอไม่จ่าย นะฉันก็จะเอาไปแฉว่าเธอเนี่ยมายุ่งกับผัวฉันเธอเป็นคนดังนะเป็นคนมีชื่อเสียงนะ ฉันก็จะเปิดเผยความลับ นะซึ่งความลับเนี่ยเป็นเรื่องจริงฉันมีคลิป นะผัวฉันส่งให้แล้วฉันเก็บไปหมดแล้วมีคลิปขณะที่เธอไป มีความสำคัญกันมาความสัมพันธ์กันรักกันนะครับเป็นชู้กันอะไรต่างเนี้ยซึ่งเป็นเรื่องจริงและไม่ต้องการให้ใครรู้ต้องการที่จะปกปิดไว้เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเผยไปเนี่ยฉันเป็นคนมีชื่อเสียง นะถ้าเปิดเผยไปเนี่ย เธอเป็นคนมีชื่อเสียงเธอต้องเสียหายว่าเธอร่ำรวยหาเงินหาทองได้เก่งเพราะฉะนั้นฉันเรียกเธอ5 ล้านแต่ถ้าเธอไม่จ่ายฉันแฉเลยฉันจะเอาคลิปไปเปิดไปบอกคนอื่นนะว่าเธอเนี่ยมายุ่งกับผัวฉันถ้าแบบนี้ มันจะกลายเป็นมีความผิดทางอาญาแล้วครับ นะครับเขาเรียกว่าความผิดฐานรีดเอาทรัพย์หรือภาษาที่ชาวบ้านเรียกว่าแบล็กเมล ความผิดฐานแบล็กเมลหรือรีดเอาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา3338นะครับนะแล้วก็จะมีโทษจำคุกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเท่าไหร่นะ338นะครับนะอันนี้เป็นการให้ความรู้นะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรของใครนะ มาตรา338เขาบอกว่า ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ทรัพย์สิน โดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับ และการเปิดเผยนั้นจะทำให้คนที่โดนขู่เนี่ยได้รับความเสียหายนะครับนะข่มขู่จนเขายอมให้ทรัพย์สินมีความผิดฐานรีดเอาทรัพย์จำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทก็มาตรา338เพราะฉะนั้นก็จะมีความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ นะครับรีดเอาทรัพย์ก็จำคุกก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะ นะครับนะ 10 ปี นะครับนะอันนี้ก็เป็นบทลงโทษนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปข่มขู่พอรู้ว่าไอ้คนนี้มายุ่งกับผัวเราแล้ว นะเรามีคลิปนะไม่จ่ายนะเอาตังมามิฉะนั้นกูแฉ กูเอาขึ้นโซเชียลเลยกูส่งนักข่าวส่งไอ้พวก เพจอวตารทำลายชื่อเสียงกูนะป่นปี้นะครับถ้าไม่จ่ายตังค์นะอันนี้แหละครับเรียกว่ารีดเอาทรัพย์ ซึ่งศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาไว้แล้วนะครับในคดีที่ 12685/2558 ก็เป็นคดีลักษณะแบบนี้แหละครับ นะครับแล้วก็นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มาเรียกเงินเรียกทองกันคดีนั้นเรียกเงิน 20,000 บาท นะถ้าไม่ยอมจ่ายก็จะแฉจะเปิดเผยนะฮะศาลฎีกาพิพากษาว่ามีความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ นะครับนะก็เราก็มาเรียนข้อกฎหมายกัน นะครับไม่ได้เกี่ยวกับคดีอะไรเลย นะครับเอามาเล่าให้ฟังว่าในเห็นว่ามีคดีลำไยไหทองคำเต็มไปหมดประชาชนให้ความสนใจผมก็เลยเอาเรื่อง นะปัญหาครอบครัว ระหว่างผัวเมียจดทะเบียนกับไม่จดทะเบียนเนี่ยมันต่างกันเลยถ้าไม่จดทะเบียนเนี่ย ไปเรียกเงินเรียกทองเขาถ้าเขาไม่ยอมจ่ายจะแฉเนี่ยอันนี้คนที่ไปเรียกเงินไปข่มขู่เขาเนี่ยก็ติดคุกนะครับ10 ปีนะโทษสูงสุดนะครับก็ถือว่าไปข่มขืนใจเขาแต่ถ้าเขายอมให้ดีๆก็ไม่มีความผิดถ้าเขาสมัครใจให้แต่ถ้าไปขู่เขาไม่จ่ายเงินให้กูนะกูเรียก5 ล้าน10 ล้านถ้าไม่จ่ายให้กู นะครับนะกูแฉนะ เพราะมึงเป็นคนดังมีชื่อเสียงนะมึงจะอายนะกูเอาขึ้น Facebook เลยนะอะไรเงี้ยถ้าแบบนี้ก็ติดคุกครับ นะครับนะคราวนี้คำถามต่อไปนะครับนะถ้าสมมุติว่า มีเขาบอกว่าคดีแบบนี้มีขึ้นศาลเยอะไหมก็มีหลายฎีกานะ อีกฎีกาหนึ่งปี61ตะกี้ปี58ปี61คำพิพากษาฎีกาที่เดี๋ยวสักครู่นะ ฎีกาที่ 416/2561อันนี้ก็อีกอันนะครับก็เป็นลักษณะเนี่ยแหละครับ ไปเปิดเผยความลับนะไปขู่เขาเรียกเงินเหมือนกัน นะครับแล้วก็เอารูปภาพ ที่เป็นภาพลาม ที่เป็นภาพลามกอนาจารนะครับวิดีโอต่างๆเนี่ย ขณะมีความสัมพันธ์กันเนี่ย นะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่ได้หย่าขาดกันด้วย นะครับโดยที่คู่สมรสเขาไม่ยินยอมแล้วก็ไปเรียกตังค์ครับอันนี้ก็แต่เขาไม่ยอมให้อันนั้นผิดฐานพยายามรีดเอาทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นผัวเมียจดทะเบียนนะครับนะครับนี่นะฮะนี่นะครับก็ไปขู่เรียกเงินเหมือนกันอีกฎีกาหนึ่งปี61 1188/61อันนี้ไปเรียกเงินเขานะครับเรียกเงินเขา100,000 ดอลลาร์ฮ่องกง นะหากไม่ยอมมอบเงินก็จะเปิดเผยภาพเปลือยวิดีโอลามก นะซึ่งเป็นความลับให้บุตรสาวของโจทก์เสียหายนะครับอันนี้ก็ติดคุกเหมือนกัน นะครับนะเดี๋ยวผมใส่ไว้นะครับเผื่อใครอยากจะไปหาเพิ่มเติมนะ ฎีกาที่ 1188/2561 นะครับเนี่ยเลขฎีกาเนี่ยท่านก็ไปค้นใน Google เอาแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องที่ข่มขู่นั้นเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงสร้างเรื่องขึ้นมาเองนะแล้วก็ไม่มีอยู่จริงไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอกอันนี้ไม่ผิดฐานรีดเอาทรัพย์แต่จะผิดฐานกรรโชกทรัพย์ฎีกาที่ 10843/53 ฎีกาที่ 10843/53 เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงข่มขู่ขึ้นมาแล้วก็ไปเรียกตังเขา อันนี้ผิดฐานกรรโชก นะครับใครเราจะหาความรู้เพิ่มเติมนะก็อันนี้ไปขู่พระ เป็นเหตุเกิดในปีศาลฎีกาตัดสินปี53 10843/53 นะครับจำเลยไปขู่พระ นะไปสร้างเรื่องขึ้นมาว่าพระองค์นี้มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงซึ่งไม่เป็นแจ้งนักข่าวไปแจ้งคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆนะแล้วก็ปล่อยทางโซเชียล นะครับนะอันนี้ก็นะมันไม่เป็นความจริงก็เป็นก็ต้องการทำลายชื่อเสียงถ้าไม่จ่ายตังกูก็จะแฉจะอะไรต่างอันนี้ผิดฐานกรรโชกมาตรา337จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วก็ปล่อยข่าวทำลายเขา นะครับเขากลัวจะเสียชื่อเสียงอันนี้ไปขู่พระนะ เยอะนะขู่พระเนี่ยกรรโชกโทษจะเบากว่าจำคุกไม่เกิน5ปี นะครับนะ ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์มาตรา337จำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 นะครับโทษมันจะเบากว่า นะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าไปสร้างเรื่องขึ้นมาว่าพระองค์นี้มีเมียแล้วมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอะไรเนี่ยซึ่งไม่เป็นความจริงแล้วก็เรียกตังค์ซะ มิฉะนั้นต้อง ปลดออกจากเจ้าอาวาสนะครับอันนี้เป็นคำพิพากษาฎีกาปี53ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ไปแฉแล้วก็ตบทรัพย์เรียกตังค์เขาผิดกรรโชก ก็จำคุกไม่เกิน5ปี เป็นไงฟังแล้วได้ประโยชน์ไหมบอกแล้วฟังรายการอาจารย์เดได้ความรู้ นะเรามาหาความรู้กับพี่เดหรืออาจารย์เดก็ให้ความรู้ทุกวันเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเคาะหัวใจหัวใจด้วยครับนะครับเคาะหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะกดติดตามกดชื่นชอบกันไว้นะครับนะจะได้เป็นกำลังใจสำหรับคนที่เข้ามาจัดรายการและให้ความรู้แต่ขออนุญาตเรียนนะครับไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับคดีของน้องลำไยไหทองคำ ไม่เกี่ยวกับใครแต่ใครทั้งนั้นนะครับเป็นการเห็น ว่ามันมีคดีลำไยขึ้นมาแล้วเขามาพูดถึงประเด็นข้อกฎหมายอาจารย์เดก็เลยเอาข้อกฎหมายตำรามาให้ความรู้กับประชาชนพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าโอ้ เรามีสิทธิ์แค่ไหน เราก็ใช้แค่นั้น ถ้าเราใช้สิทธิ์เกินส่วนมันก็กลายเป็นการกระทำละเมิดนะครับเราใช้สิทธิ์เกินส่วนไม่ได้ นะครับนะ การใช้สิทธิ์เกินส่วนเนี่ยทางแพ่งเขาเรียกว่าเป็นละเมิดอยู่ในมาตรา 421 เดี๋ยวเปิดให้ดูนะหลายๆคนไม่เข้าใจนะใช้สิทธิ์เกินส่วนคืออะไร นะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่านะว่าเรามีสิทธิ์แค่ไหน นะมาตรา 421 กฎหมายแพ่งนี่ตำรานะครับนะการใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิด การใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิดการใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิดเสียหายแก่บุคคลอื่นนั้นเป็นการอันมิชอบ ด้วยกฎหมายที่ภาษากฎหมาย หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์แค่ไหนก็ใช้แค่นั้น นะเราเป็นผัวเมียไม่ได้จดทะเบียนสมรส เราก็ไม่มีสิทธิ์ไป เรียกร้องเงินเรียกร้องทองแต่ถ้าเกิดเขายินดีจ่ายให้เราสัก2 ล้าน3 ล้านจบไปก็ทำสัญญาจบก็จบแล้ว นะแล้วในสัญญาก็สมมุติว่าในสัญญาก็เขายอมให้เงินเราแล้ว เลิกลากันไปอย่ามายุ่งกันอีกแล้วก็มีสัญญาบอกว่าถ้าไปเปิดเผยสมมุตินะ ไม่ได้เกี่ยวคดีใครสมมุติว่ามีบอกว่าถ้าเปิดเผยต้องจ่าย10 ล้าน เพราะว่าเขาจะเสียหายอย่างเงี้ยถ้าเอาไปเปิดเผยไปออกทีวีไปให้สัมภาษณ์ นะครับไปหิวแสงเพราะฉะนั้นก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ถึงแม้เป็นเรื่องจริงเขาไม่ยุ่งกับผัวเราแต่เราเอาไปแฉไม่ได้เอาเราไปเปิดเผยก็หมิ่นประมาทก็จำคุก2 ปี ปรับ 200,000 ตามมาตรา 328 นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ติดตามข่าวสารดูอะไรต่างๆแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเอง นะครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้นบางครั้งเนี่ยเราอยากทำอยากประจานคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเราต้องดูว่ามีกฎหมายให้ทำได้ไหมถ้ามันไม่มีกฎหมายทำได้เราทำไป เราก็ซวยครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะอันนี้เป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายไม่ได้เกี่ยวกับคดีของใครทั้งสิ้นเห็นเขาโอ้โห มีการพูดกันเรื่องนี้เยอะก็เลยให้ความรู้ทางกฎหมาย นะครับดังนั้นกรณีของนายห้างประจักษ์ชัยที่บอกว่า นะครับจะมีการฟ้องร้องนั้นก็สามารถทำได้ทั้งทางแพ่งทางอาญา ทำได้หมดครับ นะครับทำได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีพฤติกรรมในการละเมิดสัญญาข้อตกลงเขียนไว้ชัดกำหนดค่าปรับไว้ นะครับกำหนดค่าปรับก็คือในกรณีที่นำไปเปิดเผยทำให้เขาเสียหายกำหนดไว้10 ล้านถึงเวลาก็ฟ้อง10 ล้านได้เลย ไม่ต้องไปพิสูจน์ความเสียหายเลยเพราะอะไรเพราะกำหนดค่าปรับไว้ชัดเจนก็ฟ้อง10 ล้าน ไอ้เงินที่ได้ไปก็ต้องคืนนะพูดง่ายก็ต้องโดนค่าปรับแล้วก็นอกจากผิดสัญญาแล้วก็ยังเป็นเรื่อง อะไรครับ เป็นเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรื่องส่วนตัวยิ่งจริงยิ่งผิดเรื่องผัวน้อยเมียน้อยเรื่องชู้เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันพิสูจน์นะมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ นะครับมันพิสูจน์อะไรไม่ได้นะครับและส่วนใหญ่คดีเราไปกล่าวหาประเภทนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับการรอการลงโทษก็เป็นเรื่องร้ายแรง นะที่ผ่านมาที่ทำมาก็ส่วนใหญ่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเป็นเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะนั้นก็เรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับก็ให้ความรู้กันนะส่วนใครจะคิดยังไงก็เอาที่ตามสะดวกตามสบาย นะท่านชอบแบบไหนก็ทำไปนะครับบางครั้งการเป็นคนที่อยู่ในโซเชียล นะครับเป็นพวกชาวเน็ตชาวอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราติดตามรายการกฎหมายของอาจารย์เดย์เราก็ได้ความรู้ นะครับเราจะได้ความรู้นะครับเพราะรายการเราให้ความรู้ทางด้านกฎหมายทุกวันส่วนใคร จะเชื่อไม่เชื่อก็เอาที่สบายใจบางคนบอกไม่ได้หรอกมาแย่งผัวกูต้องประจานมันก็จานก็ไปนะครับมันไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองเพราะนั้นสิ่งที่คุณทำมันก็กลายเป็นการละเมิดนะทางแพ่งแล้วก็กลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายทางอาญา แล้วถ้าไปตบทรัพย์เขาได้มา2 ล้านไม่พอสมมุตินะจะเอาเพิ่มอีกถ้าไม่ได้เดี๋ยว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 กูจะมุตินะจะเอาเพิ่มอีกถ้าไม่ได้เดี๋ยวกูจะออกรายการดังนะกู ได้เดี๋ยวกูจะออกรายการดังนะกูได้เดี๋ยวกูจะออกรายการดังนะ กูพร้อมออกเลยกูพร้อมออกเลย กูพร้อมออกเลยกูพร้อมออกเลย กูพร้อมออกเลย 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 กฎหมายมันคนละเรื่องมาตรฐานจริยธรรม อะไรกับมาตรฐานการผิดทางกฎหมาย มันคนละอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผิดศีลธรรมกับผิดกฎ ศีลธรรมกับผิดกฎ ศีลธรรมกับผิดกฎหมายคนละเรื่อง นะครับนะผิดศีลธรรมก็เป็นเรื่อง ผิดศีลธรรมก็เป็นเรื่องการขัดต่อความสงบก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิทางศาลมันก็ต้องมีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอยู่สั้นๆนะเดี๋ยวจะมีนักการเมือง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  เดี๋ยวจะมีนักการเมือง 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 เดี๋ยวจะมีนักการเมืองเดี๋ยวจะมีนักการเมืองว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา138คน มีหลักฐานมีโพยมีคลิปเสียงมีคลิปวิดีโอมีเงินมีอะไรต่างๆมี ผู้เกี่ยวข้องพันกว่าคนมีการใช้เงินประมาณ800 ล้านถึง 1,000 แล้วก็จะมีการรับคดีมาแจ้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงิน นะ นะ นะการเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอาชญากรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นะทาง DSI เขาว่าอย่างนั้นเขามองว่าเขามีมูลมีพยานหลักเขามองว่าเขามีมูลมีพยานหลักเขามองว่าเขามีมูลมีพยานหลักฐานเขาจะเล่นงาน ล่าสุดวันนี้ก็ดูข่าวกกต.ก็บอกว่า จะไม่ไปร่วมประชุมหรอกนะโดยอ้างมาตรานะโดยอ้างมาตรานะโดยอ้างมาตราถ้าผมจำไม่ผิดก็มาตรา59นะครับโดยมาตรา59นั้นก็บอกว่ายังไงล่ะ นะ ก็ทำนองว่า ในการดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งสวเป็นอำนาจของกกต.นะเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสวส่วนกฎหมายอื่นนั้น ก็เป็นหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะนั้นกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาก็ จะรับคดีไว้ เป็นคดีพิเศษผมเชื่ออย่างนั้นนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็น่าจะมีการแจ้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงิน นะองค์กรอาชญากรรมซึ่งไม่ใช่กฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสวนะถ้ากฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสสสวก็เป็นของกกต.แต่ถ้ากฎหมายอาญาอื่นก็เป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นนะครับนะเพราะฉะนั้น นะก็ผมก็เชื่อว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษจะรับคดีไว้จะรับคดีไว้จะรับคดีไว้เป็นคดีพิเศษแต่ถ้าไม่รับ คณะกรรมการไม่มีมติให้รับเนี่ยคนก็จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ DSI นะว่าเฮ้ยมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าละครลิงไหมอะไรต่างๆนะผมเชื่อว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษต้องรักษาภาพลักษณ์ ขององค์กรที่เป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษก็คือเป็นที่พึ่งของประชาชน ทำคดีสำคัญสำคัญเพราะเชื่อว่าคดีสว138คนเนี่ยเรื่องโดนกล่าวหาอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยน่าจะรับ ถึงแม้จะโดนสวบางคนบางท่านขู่ในสภา ว่าอย่ามาสะเอะทำคดี นะผมฟังก็พูดนะอย่ามาสะเอะอำนาจไม่มีอย่ามาสะเอะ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  นะ ถ้าหยุดได้หยุดถ้ายังไม่หยุดไปต่อเดี๋ยวเจอกันนะครับจะเจอถอดถอนจะเลอ จะร้องจริยธรรม จะแจ้งความจับ157อะไรก็ว่ากันไป ผมเชื่อว่าทวีสอดส่องเนี่ยแล้วก็อธิบดี DSI เนี่ยไม่ยอมหรอกเพราะถ้ายอมก็แมวเลย นะครับถ้ายอมไปแล้วถึงเวลาแล้วไม่รับเป็นคดีพิเศษไม่อะไรเนี่ยผมว่าแมวเลยเนี่ย นะครับนะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยอย่ามวยล้มต้มคนดูนะครับพี่ทวีนะมาขนาดนี้แล้วก็ต้องดันแม่งส่งไป นะถ้าไม่ดันส่งไปเดี๋ยวแม่งก็จะเหมือนกับกรณีของเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรท่านหนึ่ง ไปแฉอนุทินนะบอกเนี่ยนะสนามกอล์ฟในครอบครัวอนุทินเนี่ยบุกรุกที่สปก.สักพักก็ไปยกมือไหว้กันไปแล้ว นะครับหรือก็บอกว่านี่หวานใจคุณลุงนะ หวานใจคุณลุงไปบุกรุกที่สปก.อีกเป็นรีสอร์ทสุดท้ายก็เงียบไปอีกถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นเนี่ย ของ DSI เนี่ยมันก็จะลดน้อยลงคนก็จะมองเป็นแมวไปแทนที่จะมองเป็นเสือก็จะมองเป็นแมวไปนะครับผมเชื่อว่า DSI ต้องรักษาภาพลักษณ์รักษาหน้าไว้บ้าง นะครับและอะไรที่พูดไว้เนี่ยนะที่แถลงข่าวอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องทำได้จริงถ้าไม่ได้เนี่ยคนก็จะมองว่าเป็นเรื่องของการโม้การคุยอะไรต่างๆถึงเวลาไม่ได้เรื่องเลยแล้วนะแล้วเขาก็จะไปตั้งข้อสังเกตว่าพวกเรานั้นเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นก็ นะก็เชื่อว่า DSI น่าจะเอาจริงเอาจังนะ DSI น่าจะเอาจริงเอาจังนะ ไม่ใช่เป็นการต่อรองทางการเมืองนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องนี้นะอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องสำคัญนะครับ ก็เป็นเรื่องของสสนกสสอะไรสสไอ พรรคส้มพรรคประชาชนตอนนี้คะแนนนิยมไม่สุดๆเลย ไล่บี้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานหนักเลยก็มีความคืบหน้ากันนะ ว่าจะมีการเปิดเผยผลมติบอร์ดต่างๆที่ผ่านมานะครับนะครับมีบอร์ดหลายบอร์ดนะครับบอร์ดใหญ่บอร์ดเล็กบอร์ดสนิทมีหมดนะครับซึ่งไม่ยอมเปิดเผยนะเห็นเลขาธิการบอกว่าจะเปิดเผยแล้ว นะมีมติหลายหลายครั้งหลายหนมติการจ้างให้มีการ ว่าจ้างให้มีการทำเว็บแอป เพื่อใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลประชาชนประกันสังคมผู้ประกันตนเนี่ย850 ล้านแล้วก็ผลงานที่ผ่านมา 4-5 ปีย้อนหลัง ซึ่งผู้ประกันตนเขาก็อยากจะรู้ว่าเอาเงินพวกเขาไปทำอะไรผมเองก็อยากจะรู้ว่าเอาเงินกูไปทำอะไรเพราะผมก็เป็นผู้ประกันตนคนหนึ่งจ่ายเงินทุกประกันตนคนหนึ่งจ่ายเงินทุกเดือนทุกอะไรต่างๆนะ750ในฐานะนายจ้างลูกจ้างจ่ายตังค์นะครับ ก็อยากจะรู้ว่าเอาเงินพวกผมไปทำอะไรมันไม่ใช่เงินภาษีนะเงินของผู้ประกันตนเพราะฉะนั้นเขาอยากจะรู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรก็ต้องเปิดเผยจะปกปิดไหมมีกรรมการนายจ้างคนหนึ่งมาเช้าผมดูข่าวเขาบอกว่าผมเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งในปี2ปีจะให้ไปเปิดเผยย้อนหลัง 4-5 ปีไม่ได้ที่เขาไปสั่งซื้อสั่งจ้างเว็บแอปกันเนี่ย850 ล้านเนี่ยผมไม่รู้ไม่กล้าไปเปิดเผยเดี๋ยวจะโดนฟ้องโดนอะไรต่างๆผมว่าถ้าเราใจไม่ถึงเราปอดแหกเราก็ลาออกดีกว่าไหม เพราะว่าถ้าเราใจไม่ถึงนะเรามี ไอการทำ พวกไอ ซอฟต์แวร์พวกเนี้ย นะผมอยากจะเรียนนะเพราะพี่เดย์เป็นที่ปรึกษาบริษัทพวกนี้และทำคดีพวกนี้มาอยู่ในศาลเนี่ยเพิ่งจบไปเนี่ย ต้นทุนมันต่ำ อย่าง800กว่าล้านานเนี่ยผมว่าต้นทุนแม่งน่าประมาณสักครึ่งหนึ่งอะกำไรเป็นครึ่งเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยแพง เกินไปหรือเปล่าหัวไหมมีรับเงินรับทองอะไรหรือไม่ นะครับ นะเขาก็เริ่มมีความสงสัยกัน นะครับเข้าใจนะฮะ นะว่ามีการประมูลมีการหัวอะไรหรือไม่ก็เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นหน้าที่ของ พวกคณะกรรมการ ของสำนักงานประกันสังคมก็ควรจะเปิดเผยข้อมูลจะปกปิดไว้ทำไมครับ นะผู้ประกันตนก็เหมือนกับผู้ถือหุ้นบริษัทผู้ถือหุ้นก็อยากจะรู้ว่ากรรมการบริษัทเอาเงินไปใช้อะไรบ้างรายรับรายจ่ายงบการเงินงบอะไรต่างๆก็ต้องเปิดเผยจะ ปกปิดทำไมอ่ะยกเว้นว่าสิ่งที่ ไม่อยากเปิดเผยนั้นเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าคนก็เลยตั้งข้อสงสัยผมเองก็สงสัย นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะเข้าใจนะจ๊ะ นะเรื่องประกันสังคมนี่ต้องตามกันต่อนะครับ นะฮะนะครับ นะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ นะครับมีคดีเกี่ยวกับผู้บริโภคคดีเกี่ยวผู้บริโภคคดีเกี่ยวกับผู้บริโภคนะครับเรื่องการพิพากษาลงโทษนะครับเรื่องต่อมานะคำพิพากษาฎีกาที่ 2019/67 นะครับนะครับการกำหนดค่าเสียหายเพื่อการลงโทษ นะตามกฎหมายวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคมาตรา 42 ศาลต้องกำหนดค่าเสียหายที่แท้จริงให้ก่อน เพื่อนำมาเป็นการคำนวณค่าเสียหายเชิงลงโทษ นะครับนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ การกำหนดค่าเสียหายเพื่อการลงโทษให้ผู้ประกอบธุรกิจชดใช้ตามกฎหมายวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคมาตรา 42 จะกระทำได้ต่อเมื่อศาลกำหนดให้มีการชดใช้ค่าเสียหายที่แท้จริงเสียก่อน เพื่อนำมาใช้ในฐานคำนวณค่าเสียหายเพื่อการลงโทษ ศาลพิพากษาให้จำเลยคืนเงินตามสัญญาซื้อขายห้องชุด 200,000 กว่าบาท นะผู้บริโภคนะปึ๊บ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 นะ พร้อมดอกเบี้ยนับแต่วันที่จำเลยรับเงินไปโดยให้ผู้บริโภคจดทะเบียนห้องชุดที่พิพาทคืนแก่จำเลยเป็นผลมาจาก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  เป็นผลมาจาก นะครับการจะเรียกค่าเสียนะครับการจะเรียกค่าเสียหายนะครับการจะเรียกค่าเสียหายเพื่อการลงโทษได้ก็ต้องกำหนด ค่าเสียหาย ค่าเสียหาย ค่าเสียหายค่าเสียหาย ค่าเสียหาย ค่าเสียหายค่าเสียหายก็น่าสนใจก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็มีอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะนะครับ มีอะไร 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 บ้างนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ครับเดี๋ยวดูนะครับ ครับเดี๋ยวดูนะครับ นะอะไรที่น่าสนใจก็เล่าให้ฟังวันนี้ผมอยู่สั้นๆเดี๋ยวผมจะมี คนมาพบนะ นะครับอีกเรื่องนึงอันนี้น่าสนใจนะคนที่ชอบแจ้งโฉนดหายโฉนดหายนะครับมาดูอันนี้นะครับฎีกาที่ 244/67 นะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับ เป็นกรณีแจ้งโฉนดหายนะจำเลยที่1เป็นผู้จัดการมรดก นะครับนะแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าโฉนดไม่ได้หายนะครับนะแต่ไปแจ้งว่า โฉนดหายแล้วก็ออกใบแทนพอออกใบแทนเสร็จแล้วเนี่ย นะก็เอาไปขายนะครับนะก็มีคนซื้อไปแล้วเขาต่อมาก็ทายาทก็เลยมาฟ้อง นะครับว่าเนี่ยเฮ้ยโฉนดไม่ได้หายอยู่กับกูเนี่ยผู้จัดการมรดกเอาไปออกใบแทนออกใบแทนเสร็จแล้วก็เอาไปขาย ศาลฎีกาบอกว่าใบแทนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจะไปอ้างส่งอ้างสิทธิ์อะไรไม่ได้โดยศาลฎีกาเนี่ย อ้างประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา63วรรคแรกและวรรค2และมาตรา72ดังนั้นใครซื้อไปก็เป็นไง ก็ไม่ได้สิทธิ์ถึงแม้จะ ทำไมเนี่ย สุจริตเสียค่าตอบแทนก็เป็นไงโดนเพิกถอนหมด โดยศาลฎีกาเพิกถอนนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและมาพาณิชย์มาตรา 1003 นะครับเนี่ยเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจเพราะฉะนั้นใครไปออกใบแทนแล้วไปโอนไปอะไรต่างๆเนี่ยใครได้ไปนี่ก็ไม่สุจริตนะ ถึงแม้จะสุจริตเสียค่าตอบแทนก็ ฟังอะไรไม่ได้เพราะว่าใบแทนมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับเป็นไงดีไหมฎีกา บอกแล้วอะไรที่มีประโยชน์เนี่ยผมก็จะ นำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้รู้กัน นะฎีกาอันไหนที่น่าสนใจเนี่ย นะครับ ทับ67ลองไปหาดูกันนะ244/67เป็นไงได้ความรู้ไหมล่ะ นะบอกแล้วนะครับได้ความรู้กันเต็มที่นะ244/67นะครับนะเดี๋ยวผมเขียนไว้นะ ฎีกาที่ 244/67 กรณีออกใบแทน แล้วนำไปขายต่อเจ้าของที่แท้จริงฟ้องเพิกถอนได้คนที่ซื้อไปถึงแม้สุจริตและเสียค่าตอบแทนก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์ เห็นนะเนี่ยเห็นนะเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เลย เดี๋ยวนี้มันก็เวลาเอา เอาโฉนดไปจำนำจำนองอะไรเอาจำนำเสร็จเอาไปประกันเงินกู้สักพักก็ไปแจ้งหายแจ้งหายก็ไปออกโฉนดใหม่ที่เขาเรียกว่าใบแทนเอาไปขายต่ออีกนะไอ้นี่เขาเรียกว่า ลูกหนี้ชั้นครู นะบางคนก็เรียกว่าเป็นโจร นะครับเพราะอะไรเพราะก็ นะเอาไปวาง เสร็จปุ๊บก็ไป แจ้งหายแจ้งหายก็ไปขายต่อโฉนดใบเดียวขายแม่ง 3-4 ครั้ง เอาละครับ เอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมมีธุระนะครับสั้นๆใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็ inbox อะไรมานะครับขอบพระคุณมากช่วยกันกดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ ด้วยนะครับ